วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสารอาหาร หนึ่งในนั้นก็คือโปรตีนนะครับ หลายคนนะครับคงเข้าใจแล้วครับว่าโปรตีนมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ โปรตีนจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่ได้จากเนื้อสัตว์นะครับ หรือกลุ่มหนึ่งที่ได้จากธัญพืช วันนี้เชื่อว่าหลายคนนะครับหันไปกินโปรตีนจากธัญพืชเป็นค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่กินโปรตีนนะครับ ต้องเลือกโปรตีนให้เหมาะกับตัวเองเลือกยังไง นี่คือตัว keyword ที่จะได้ฟังวันนี้นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูครับว่าการที่เราจะเลือกโปรตีนหรือสารอาหารกินนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพไม่ให้ป่วย หรือคนที่ป่วยอยู่แล้ว เพื่อดูแลสุขภาพให้ฟื้นตัวเร็วนะครับ ที่สำคัญเลยเราต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวโปรตีน ดังนั้นนะครับ ผมถึงตระหนักว่าถ้าเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ต้องสามารถอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ เหตุผลหลักๆก็คืออาจจะบอกได้ในเรื่องงานวิจัยผ่านการทดลองพิสูจน์มาแล้วในระดับหนึ่ง อย่าซื้อผลิตภัณฑ์ตามอารมณ์ อย่าซื้อผลิตภัณฑ์ตามคำโฆษณาเกินความเป็นจริง มิเช่นนั้นนะครับ เราจะเสียโอกาสในการดูแลและรักษาที่ถูกต้องจากแพทย์และพยาบาล เห็นไหมครับ บางคนซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ เห็นเพื่อนบอกดีก็กิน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  เห็นเพื่อนบอกนู่นดีก็ซื้อซื้อซื้อ แต่ไม่รู้เลยว่ามันเหมาะกับตัวเองหรือไม่ นี่คือ keyword ที่อยากจะฝากไว้สำหรับทุกคนด้วยนะครับ มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายแล้วครับ เกี่ยวกับเรื่องโปรตีนหรือสารอาหารที่เราจำเป็นต้องใช้ จำเป็นมากน้อยขนาดไหน เรามาดูครับ จากงานวิจัยพูดออกไว้ชัดเจนว่าในร่างกายคนเราแม้กระทั่งนะครับ ในเลือดในวัตต่างๆ มีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 73% ถ้าวันนี้เราเอาน้ำออกจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต แสดงว่าถ้าวันนี้เราเอาน้ำออกส่วนที่เหลือในร่างกายของเราก็คือจะมีโปรตีนมากถึง 75% นะครับ นี่งานวิจัยที่ชัดอย่างขนาดนี้นะครับ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นชื่อโยชิโนริ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องโปรตีนมาครึ่งค่อนชีวิตนะครับ เจ้าของรางวัลโนเบล พูดไว้ชัดเจนนะครับว่า Life is an equilibrium state between synthetic and degradation of protein ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ เขาบอกว่าชีวิตคือสภาวะสมดุลระหว่างการสร้างใหม่และการเสื่อมสลายของโปรตีนในร่างกาย ดังนั้นโปรตีนจึงมีส่วนสำคัญยิ่งยวดในชีวิตเห็นไหมครับ แต่จะเป็นโปรตีนในรูปแบบไหนไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งฟังดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูถ้าพูดแบบเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือโยชิโนริพูดไว้สั้นๆบอกว่าชีวิตก็คือโปรตีน โปรตีนก็คือชีวิต แสดงว่าเราขาดโปรตีนเรามีปัจจัยเสี่ยง เราต้องการโปรตีนเพื่อไปซ่อมและสร้าง ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์พูดไว้เสมอเจ้าของรางวัลโนเบลว่าโปรตีนคือชีวิตเห็นไหมครับทีนี้ในร่างกายคนเรามันจะแบ่งออกเป็นแค่4หมวดหมู่เท่านั้นเองนะฮะหมวดหมู่ที่1ก็คือเซลล์ในร่างกายของเรามีเป็นล้านๆเซลล์นะแต่ละเซลล์มารวมตัวกันก็จะเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อมารวมตัวกันในจุดใดจุดหนึ่งก็จะเป็นอวัยวะ แล้วในอวัยวะก็จะมีระบบเห็นไหมมีแค่4หมวดเท่านั้นเองแต่อย่าลืมนะครับว่า4หมวดนี้จะต้องมีองค์ประกอบไปด้วยโปรตีน เห็นไหมครับแต่มากแต่น้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้เรามาดูแสดงว่าโปรตีนเป็นเรื่องสำคัญเป็นโครงสร้างของร่างกายที่สำคัญที่สุด เห็นไหมฮะมันขึ้นอยู่กับว่าโปรตีนที่เราจะกินนะจะดูแลเรื่องอะไรโปรตีนแบบไหนเพราะโปรตีนไม่ได้มีอย่างเดียวถูกไหมครับใครๆที่ต้องการโปรตีนบ้างนะครับก็มีคนอยู่ไม่กี่กลุ่มก็คือเด็ก นะฮะหรือคนที่วัยทำงานตากตำทำงานหนักแม้กระทั่งคนป่วยคนกลุ่มนี้นะครับต้องการโปรตีนมากกว่าคนทั่วๆไป เห็นไหมครับยิ่งคนป่วยแล้วเนี่ยนะครับบอกได้เลยต้องการโปรตีนแต่ต้องการโปรตีนที่มีสารอาหารครบนะไม่ใช่โปรตีนอะไรก็ได้นะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับมันเป็นหัวใจของสารอาหารเพื่อไปซ่อมและสร้างเซลล์ให้แข็งแรงนะครับนี่คือหัวใจจริงๆแต่หัวใจที่สำคัญกว่าก็คือการเลือกโปรตีนยังไงให้เหมาะกับเรานั่นคือตัว keyword ต่างส่วนใหญ่เราเลือกโปรตีนจากไหนครับ เราเลือกโปรตีนหรือสารอาหารจากใครครับจากเพื่อนแนะนำเพื่อนบอกยี่ห้อนี้ดีก็กินเพื่อนบอกยี่ห้อนั้นราคาดีก็กินเพื่อนบอกยี่ห้อนี้กินใช้ได้ก็กินสรุปว่าเราไม่ได้เลือกโปรตีนเพราะเรามีองค์ความรู้เราไม่ได้เลือกโปรตีนเพราะเราไม่รู้ว่ากินไปแล้วต้องการดูแลเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพของเรา เห็นไหมส่วนใหญ่เรากินตามเพื่อนบอกเพราะโปรตีนมันมีหลากหลายชนิดแต่ละคนต้องการโปรตีนแตกต่างกันออกไปบางคนต้องการน้อยบางคนต้องการมากบางคนต้องการกินโปรตีนเห็นไหมนี่คือโปรตีนเหมือนกันแต่โปรตีนแบบไหนที่มันเหมาะกับเรานั่นคือหัวใจต่างหากแล้วชนิดไหนล่ะครับที่เหมาะกับเราที่เราจะเลือกมาดูแลสุขภาพเลือกมาปกป้องสุขภาพเรานะครับเลือกมาฟื้นฟูสุขภาพเราเราจะมาบอกว่าโปรตีนแบบไหนที่เหมาะกับคนป่วยโปรตีนแบบไหนที่เหมาะกับคนอ้วนแล้วโปรตีนสารอาหารแบบไหนที่เหมาะกับแต่ละคนตืดๆๆไปเห็นไหมฮะเพราะโปรตีนแต่ละตัวไม่เหมือนกันแล้วไว้คลิปหน้านะครับเราจะมาเล่าให้ฟังว่าโปรตีนแบบไหนที่จะทำให้เราป่วยยากถ้าป่วยแล้วหายง่ายแบบไหนนะต้องติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเรื่องราวดีๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับคลิปหน้าหรือ EP ที่2นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการเลือกโปรตีนสำหรับคนที่ต้องการโปรตีนดูเรื่องอะไรบ้างคนป่วยก็ต้องกินโปรตีนแบบไหนนะครับติดตามตอนต่อไปกดติดตามไว้นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและพบกันครับสวัสดีครับ